เล่นน้ำนครนายกแบบไปเช้าเย็นกลับที่ท่าน้ำขุนด่าน สวนคุณเล็ก ค่าเข้ารถยนต์คันละ หนึ่งร้อย บาท รถมอเตอร์ไซค์คันละ สี่สิบ บาท ใช้เวลาเดินทางไปจากคลองสามประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็ถึง ถ้าจะมาเล่นน้ำล่องแก่งแนะนำให้มาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ เพราะเขื่อนจะปล่อยน้ำน้ำจะเยอะกว่าวันธรรมดานะครับ
มาเล่นน้ำหรือกางเต็นท์ครับ
ครับมาเล่นน้ำเฉยๆครับ
เล่นน้ำเสียค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทครับ
ครับ
ถ้ามานั่งแค่เสียตัวละหนึ่งร้อยนะแล้วนั่งซุ้มเสียซุ้มอย่างเงี้ยเสียสองร้อย
อ่า เอาซุ้มครับ
ก็เดี๋ยวไปหาตรงไหนครับตัวสองร้อยถ้าใหญ่หน่อยก็สามร้อย
อ๋อ จ่ายทีเดียวเลยหรือว่า
ไม่งั้นเดี๋ยวจ่ายค่าเข้าอย่างเดียวก่อนเดี๋ยวค่าซุ้มก็แค่มีคนเก็บทีหลัง
อ๋อ โอเคได้ครับ ขอบคุณครับ จอดรถตรงไหนครับ
จอดด้านในก็ได้ครับ
จอดด้านในโอเคครับ
ที่นี่มีทั้งลานกางเต็นท์มีรีสอร์ทให้บริการ หรือจะมาเล่นน้ำเฉยๆก็ได้ ผมมาถึงเวลาประมาณแปดโมงครึ่งคนก็ยังไม่เยอะ มีที่จอดรถเยอะมาก มีหลายโซน บรรยากาศช่วงเช้าดีมากครับ คนยังไม่เยอะ และอากาศก็ยังไม่ร้อน มีแคร่ไม้ไผ่ให้เช่า ที่นี่สามารถนำอาหารจากข้างนอกเข้ามากินได้ แต่ไม่สามารถทำอาหารได้นะครับ มีห้องน้ำไว้บริการหลายจุดใกล้ๆกับท่าน้ำ มีร้านอาหารเครื่องดื่มสามารถโทรสั่งได้ น้ำใสมากนะครับบรรยากาศแบบนี้เหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้มากๆ เล่นน้ำดับร้อนกันไปเลย เราจ่ายค่าเข้าแล้วก็เลือกหาที่นั่งที่ชอบได้เลยครับ ค่าเช่าแคร่และซุ้มเดี๋ยวเขาจะมาเก็บทีหลังนะครับ
อันนี้นะครับ ก็จะมีแคร่ให้เช่านะครับ ตัวละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ซุ้มแบบนี้ก็ซุ้มละสองร้อยบาทนะครับ
ผมจะลองเดินข้ามไปฝั่งนู้นให้ดูนะครับ ว่าน้ำลึกแค่ไหน ระดับน้ำประมาณเข่า แต่ว่าน้ำแรงนะครับ น้ำเยอะแบบนี้ล่องแก่งน่าจะสนุกครับวิวตรงนี้สวยมากมองเห็นภูเขาได้ ผมไม่แน่ใจว่าข้ามมาเล่นฝั่งนี้ได้หรือเปล่า แต่ผมข้ามมาแล้ว
น้ำใสแล้วก็ค่อนข้างเย็น สดชื่นเลยสำหรับหน้าร้อนนะครับ ผมเดินข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับท่าขุนด่าน สวนลุงเล็ก นั่งแช่น้ำเย็นๆนะครับ ตรงที่ผมนั่งอยู่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งจาก สวนคุณเล็ก ก็จะเป็นฝั่งนี้ ก็จะเป็นข้างในจะเป็นสวนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่พักนะครับชื่อบ้านใกล้แก่ง ครับที่อยู่ติดกับ ริมน้ำแบบนี้เลยบรรยากาศดีมาก
แช่น้ำจนฉ่ำแล้วก็ได้เวลาไปหาข้าวกินกันครับ เป็นร้านไก่ย่างส้มตำริมถนน จะมีหลายร้านมากๆติดกันเลย
นั่งทานที่ร้านครับ ทานนี่ครับ
แต่ผมเลือกเป็นร้านนี้ชอบบรรยากาศแบบนี้ครับ
โรงไฟฟ้าท่อดำ
ไก่ย่าง ส้มตำ ลาบหมู ก่อนกลับก็แวะกินกาแฟถ่ายรูปที่คาเฟ่มองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม ที่นี่มีกิจกรรมมากมายให้ทำเลยครับ มีระบายสียิงตุ๊กตา feel แบบงานวัด มีเรือให้พายด้วยนะครับ และที่สำคัญคือมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก เป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปเลย พื้นที่กว้างขวางร่มรื่น ที่นี่มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ สามารถให้อาหารน้องๆได้นะครับ เหมาะมากกับวันหยุดผ่อนคลายสมองแบบนี้ รู้สึกได้รับพลังบวกมากๆ ปลาหมึกเพื่อการกุศล มีกิจกรรมให้ทำเยอะจริงๆ เด็กๆน่าจะชอบนะครับ ผมเคยได้ยินมาว่าการเดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้าอย่างน้อยวันละ สามถึงห้า นาที สามารถช่วยบำบัดความเครียดได้ ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่ามันรู้สึกดีขึ้นนะ ลองไปทำดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ